สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ลาลาอุ้ยวันนี้เรียนสนุกมากเลยนะเขียนะ
ลาลาลา เออกลับแล้วว่ะ
เรียนสนุกมากเลยไปเข้ามาเข้ามา
เออ
ชึบโอเคเหมือนเขาจะปิดร้านเรียบร้อยแล้วไม่มีคนอยู่ด้วยเข้ามาเร็ว
ไปไปไป โอเค
ลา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 
ลาลา
เอ้ยช่วงนี้เรียนเหนื่อยมากเลยไม่มีใครเข้าไป เข้าไปเร็ว
โอเคเริ่มงานแล้วแซมมี่
เอาล่ะ ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย
ได้
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเอาล่ะฉันเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ก็พร้อมแล้ว
โอเคนะฉันบอกก่อนเลยนะว่าเรามาทำงานนักสืบวันนี้วันแรกเพราะฉะนั้นเราต้องมีห้ามมีอะไรผิดพลาดเด็ดขาดโอเคไหม
ได้เลยเดี๋ยวหัวหน้าจะด่าเรา
ใช่เดี๋ยวหัวหน้าจะด่าเราเพราะปกติฉันก็ไม่ค่อยได้เป็นนักสืบอยู่แล้วนะ
เราแค่ฉลาดแต่เราไม่ใช่สมอง
ใช่แล้วเพราะเราคือโคตรถวยโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันดูนี่ก่อนสิเหมือนเขาจะมีหนังสือมาให้เราอ่านนะฉันอ่านก่อนนะเขาบอกว่าพวกนายมาสมัครงานนี้คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่างานนักสืบนี้จะต้องใช้สมองมากๆแล้วงานนี้จะเจอสิ่งแปลกๆเป็นเรื่องปกติเลยล่ะถ้านายแน่ใจจะทำต่อทางฉันก็ยินดีนายพร้อมไหม
หัวหน้าเขียนไว้ ฉันพร้อมละ
ฉันพร้อมแล้วเหมือนกันกฎข้อที่1พวกนายลองลงไปข้างล่างดูสินี่เป็นบททดสอบก่อนที่พวกนายจะเริ่มงานทุกประตูจะล็อกพวกนายจะต้องหาทางออกไปให้ได้ภายใน10 นาทีไม่งั้นจะโดนไล่ออกคำใบ้ พื้น
อ๋อ
อันนี้ฉันว่านะน่าจะเป็นบททดสอบแรกของเจ้านายแน่เลยนะคิดว่าไงอะ
เจ้านายเทสอะไรง่ายๆแล้วเราฉลาดอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยไม่น่าจะยากว่าแล้วทำไมเขาเรียกเรามาร้านอาหารแสดงว่าสถานที่แห่งนี้เขาได้ทำการเตรียมบททดสอบไว้เราเลยเว้ยใช่ปะ
ฉันพร้อมละฉันพร้อมจะเป็นนักสืบอะ
อย่างแรกเลยคำใบ้เขาบอกว่าประตูตอนนี้มันจะปิดแล้วใช่ปะ ล็อกจริงด้วยเราไปไหนไม่ได้เลย
จริงด้วย
คำใบ้เขาบอกว่าคือพื้นสินะพื้นอย่างนั้นเหรอ
มาพื้นคืออะไรอ่ะ
ตรงนี้ออกได้ที่หนึ่ง พื้นเหรอ พื้นฉันว่านายลองสำรวจพื้นทุกที่เลยก็ได้ฉันว่าอาจจะมีเป็นทางลับลงไปข้างล่างได้เลยฉันให้เดานะฉันว่าต้องมีสักจุดหนึ่งแน่เลยเขียนนายเจอไหมฉันไม่เจอเลยแถวกำแพงอ่ะหรือห้องใต้ดินนะไม่มีห้องใต้ดินด้วยแถวนี้
เป็นไปได้ เฮ้ยมือฉันล้วงไปได้ว่ะ
เฮ้ยใช่เหรอเอาดี
เออใช่ตรงเนี้ย
ไหน
ฉันลองก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไรเปล่าข้างล่างมีกับดักไหม
ไม่มีชิวๆเลยเป็นแค่ทางธรรมดา
ทางธรรมดาจริงเหรอชึบเราต้องระวังทุกที่ทุกเหตุการณ์เลยนะเว้ยอาจจะมีกับดักก็ได้ที่เนี่ย
ไง โอ้ชิวว่ะ
โอ้ยมันเป็นห้องลับจริงด้วยตรงนี้ยินดีด้วยกฎข้อที่1เขาตะเกียงเรามาว่ะเอามาหน่อย
โอ้โห หัวหน้านี่ดูถูกเราเกินกดไอ้แค่นี้ง่ายๆ
ใช่ โอ้แค่นี้มันแค่บททดสอบแรกๆไง
เออ
กฎข้อที่2ถ้าพวกนายออกมาจากที่นั่นได้แล้วแปลว่าพวกนายสอบผ่านฉันยินดีด้วยแต่ในตอนนี้ให้ไปที่ตึกก่อสร้างใกล้ๆที่นั่นมีอุบัติเหตุที่เป็นปริศนาคนงานกำลังก่อสร้างอยู่ได้หายตัวไปขณะที่ทำงานอยู่งานนี้พวกนายต้องหาเขาให้เจอไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนก็ตามตึกก่อสร้างเหรอ
ตึกก่อสร้างอ๋อ
เขาได้หายตัวไป
ฉันรู้ทางนี้
นายได้เห็นใช่ปะตึกก่อสร้าง
ฉันเห็น
ตึกก่อสร้างที่กำลังสร้างแต่เขาพนักงานเขาได้หายตัวไปขณะทำงานสินะโอเคฉันเข้าใจละแสดงว่าต้องไปสืบทุกอย่างเลยครับไปเร็ว ที่มันเป็นตึกร้างอะนะ
ใช่ที่นี่แหละ
ที่นี่สินะโอเคงั้นฉันว่าฉันสำรวจข้างล่างก่อนแล้วกันนะแถวนี้หรอจะมีคนหายตัวไปที่ตึกร้างแล้วแถวนี้มีรอยเลือดด้วยแฮะเคียะ
อืม ได้ ใช่เหรอ
ใช่แถวนี้มีรอยเลือดด้วย
รอยเลือด รอยเลือดสดไหมหรือว่าเพิ่งมี
ดูจากการคาดเดาแล้วฉันคิดว่าเป็นเลือดของคนนี่แหละนะแล้วก็หาเป็นเลือดที่ประมาณ1วันกับอีก12ชั่วโมงแล้ว
อืมเลือดมันค่อนข้างแข็งตัวแล้วไง
แสดงว่า ใช่แข็งตัวเรียบร้อยแล้วเลือดนี้ประมาณ1วันกับอีก12ชั่วโมงเลือดนี้แปลว่าเขาน่าจะเลือดออกนานแล้วแต่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือยังเพราะเรายังไม่เห็นศพเลย
อืม อาจจะแค่บาดเจ็บก็ได้
ใช่ไปฉันว่าเราหาทางขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าฉันว่าถ้าเรามุมมองมองจากที่สูงอะฉันว่าน่าจะเห็นอะไรง่ายกว่าที่เราจะมานั่งมองงี้นะ
ไป มุมมองกว้างกว่า
ใช่มันกว้างกว่า
สมแล้วจะเป็นนักสืบ
หนึ่งนะฉันดูชั้นแรกก่อนชั้นแรกไม่มี ชั้นสองไม่มีอะไร
นายที่ขึ้นมาหลายตูดนายเหม็นมาก
ชั้นสามไม่มีเอ้ยใจเย็นดิโถ่เอ้ยข้างบนดาดฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอันนี้มากเลยฉันต้องรู้ก่อนว่าจริงเราต้องควรมีข้อมูลมากกว่านี้นะว่าคนที่หายตัวไปเนี่ยเขาทำงานด้านอะไรถ้าเรื่องด้านก่อสร้างอ่ะอยู่ข้างล่าง
อืม
100% แต่ถ้าทำงานเกี่ยวกับแบบว่าพวก ใช้เครื่องพวกทำนู่นนี่นั่นแบบยกของอะไรเงี้ยอะไรอยู่ข้างบนก็เป็นไปได้
อืมถูกของนาย
อยู่ข้างบนแล้วฉันไม่เห็นเลยเอ้ย
อืม
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยลุ
ลุงครับลุงเดี๋ยวพวกผมลงไปไปนึงเราไปฉันว่าเราไปถามลุงคนนั้นดีกว่าไป
ง ไปเออไปถามลุงไปถามลุง
โอ้ยสักครู่นะกันลงไปชึบโอเคลงลงมาเร็วเคียลงมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุงครับเอ้าไปไหนแล้ววะลุงครับ
เอ้าลุงหาย
ลุงเอาไปไหนของแกวะ
เอ้า ลุงไปไหนวะ
หรือเขาตกใจเราหรือเปล่าว่าเราเป็นตำรวจ
โอ้
นั่นดิเดี๋ยวนะฉันว่าฉันมีลางสังหรณ์ว่ะฉันอยากลองขุดไอ้นี่สักหน่อยอะ
มาดิ
ขุดดิขุดดินายลองขุดดิหลบดิ
อืม
ขุดทรายพวกดินนี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าตาคุณคุณ
แค่นายลงหน่อยอย่าเพิ่งตกแต่อย่าเพิ่ง แต่ต้องศพ
โอ้ไม่แต่เดี๋ยวมีรอยนิ้วมือ
อันนึง ฉันใส่ถุงมือก่อนชึบโอเคโอเคจากการที่ฉัน ได้ทำการตรวจเช็คศพแล้วเขาเสียชีวิตเรียบร้อยประมาณ1วันกับอีก12ชั่วโมง
อืม
เขา
น่าจะเสียชีวิตตอนก่อสร้างแน่
เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากฎที่เขาเจ้า นายท่านก็บอกว่าได้หาตัวไปพวกนายต้องหาเขาให้เจอไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนก็ตามโอเคแสดงว่าเราหาเขาเจอแล้วนะ
โอเคงั้นเราก็เดี๋ยวเราก็แจ้งทางตำรวจให้มารับไปนั่น
ได้นั่นเราเปิดศพไปงี้เลยเนาะ
เออเปิดไปงี้ละ
โอเคไปแค่นี้เราก็เสร็จแล้ว
ขอไปสู่สุคตินะครับ
ได้โอเคนั้นเดี๋ยวฉันเดินไปทางนู้นก่อนนะแล้วนายก็ทำการลบรอยเท้าพวกเราเลย
ได้
เพราะเดี๋ยวตำรวจเห็นเขาจะนึกว่าเราเป็นโจรเอาเลยฝากลบรอยเท้าด้วยใครกันนะจะเป็นฆ่านายคนนี้นายลบรอยเท้าพวกเราเรียบร้อยยัง
ลบเรียบร้อยละ
โอเคต่อไปกฎข้อที่3ในเวลานี้พวกจุดๆเหมือนจะมีคดีอีกคดีเข้ามาแฮะพวกนายไปบ้านที่จันส่งโลไว้ให้พวกนายหน่อยสิได้เวลาโชว์ผลงานของพวกนายแล้วอย่าทำให้ฉันผิดหวังเขาให้เราเดินตาม location ที่เขาส่งมาให้แล้วก็อ่ะเดินนำเลย
ได้ ได้ตามมา
เหมือนเราได้เวลาโชว์พาวแล้วว่ะนี่แหละ
ไม่ใช่เวลาโชว์ผลงานว่ะ
การสืบคดีครั้งแรก let's go นี่เหรอเฮียที่มีการนั่นแหละ
อืมใช่บ้านยังไง
มีคดีให้เราตรวจ ได้เลยนั้นเราจะอ่านก่อนนะก็เขาบอกว่าให้เราเดินทางโอเคไปเราสืบได้เลย สวัสดีครับขออนุญาตหน่อยนะครับคุณตำรวจ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ โอเค ลุงคนนี้เขาเสียชีวิตแล้ว
อืม
ประมาณดูจากการฉันดูจากศพแล้วประมาณเมื่อชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงก่อนประมาณนี้
เพราะว่าเลือดมันยังสดอยู่เลย
ใช่แล้วเลือดกำลังสดอยู่เลย แล้วทางนี้เหมือนจะมีรอยกระจกแตกด้วย ประตูก็ยังเปิดได้ปกติไม่มีการงัดแงะอะไรเกิดขึ้นโอเคสวัสดีครับคุณตำรวจครับผม
อืม
สวัสดีครับผม ในที่เกิดเหตุมีใครบ้างเหรอครับที่ได้รับแจ้งความมา ผมได้รับแจ้งความมาผู้หญิงคนนี้เลยครับ คุณผู้หญิงครับผมขอถามหน่อยครับในที่เกิดเหตุที่คุณเห็นว่าสามีตัวเองตายเนี่ยมีใครบ้างเหรอครับที่อยู่แถวนั้น
ก็ ฉันไม่ทราบเหมือนกันค่ะฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้เลยอะค่ะ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ๋อแสดงว่าไม่เห็นตัวคนร้ายสินะครับคุณผู้หญิงนี่คุณเป็นภรรยา ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นภรรยาเขาเองค่ะ
โอเคครับนั้นผมขออนุญาตทำการ สอบถามเบื้องต้นนะครับตอนที่คุณก่อนที่สามีของคุณเนี่ยจะเสียชีวิตหรือว่าก่อนที่คุณจะเห็นว่าสามีของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตในชั่วโมงนั้น คุณทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ฉันไป ฉันไปอาบน้ำอยู่ข้างบนบ้านนะคะชั้นบนเลย แล้วฉันกลับลงมาฉันก็เห็นสามีอยู่ในสภาพนี้แล้วค่ะ
เออได้ยินเสียงอะไรไหมครับหรือเสียงที่มันแบบเพาะ
อ่าใช่ครับได้เสียงแบบว่างัดแงะอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่าเห็นว่ามีรอยกระจกแตกนะครับเนี่ย
อ๋อ ฉันได้ยินค่ะ คือเหมือนกระจกแตกนะคะแล้วก็เหมือนจะมีของแข็งแข็งเขวี้ยงเข้ามาในนี้ด้วยอะค่ะคาดว่าน่าจะเป็นโจรลักขโมยของอะค่ะ
อืม
คาดว่าเป็นโจรสินะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นแนวชนบทซะด้วยไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดหรอกนะโอเคงั้นผมขออนุญาตสำรวจที่นี่เลยนะครับ โอเค อย่างนี้นี่เอง
นายขายได้หรอ
เหมือนฉันจะรู้สึกว่าได้แล้วนะโอเค อย่างนี้นี่เอง ชึบ ฉันตรวจสอบเรียบร้อยแล้วโอเค เฮ้ยเหมือนจะมีลูกชายเขาด้วยนะ
อืม
สวัสดีจ้าหนู
สวัสดีครับพี่
ก็คือพี่จะบอกว่า น้องได้เห็นแม่ของตัวเองเนี่ยได้เสียงว่าแม่ตัวเองกำลังอาบน้ำไหมหรือว่าได้เสียงหรือได้เสียงน้ำอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำนะครับ
ได้เสียงเปิดน้ำโอเคครับ
อืมก็คงจะอาบน้ำแหละ
มีแค่นี้เนาะ
ใช่แล้วครับ
โอเค ฉันไขปริศนานี้ออกแล้วฉันรู้ตัวคนร้ายแล้วล่ะ
นายรู้จริงเหรอ
ตะเกียงไปไหนวะเนี่ยตะเกียงฉันหายอ๋อฉันรู้ตัวคนร้ายเรียบร้อยแล้วไปมากันเถอะ
ทำไมฉันยังขายไม่ได้หรอ
โอเคครับ งั้นผมขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมรู้ตัวคนร้ายแล้วครับคุณตำรวจ
อ๋อ
จริงเหรอครับมันเป็นโจรไม่ใช่เหรอครับรู้ได้ไง
ก็ คนอย่างแรกเลยนะครับตอนที่ผมเข้าบ้านหลังนี้มาผมก็เอะใจแล้วครับคุณผู้หญิงคุณนายเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนจะมีเสียงของแข็งๆเนี่ยครับปาออกมาจากปามาจากในบ้านใช่ไหมครับก็เลยกระจกแตกแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าการที่จะเอาหินปาจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาในบ้านได้คือหินน่ะมันต้องทะลุกระจกถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่
ทำไมหินมันถึงอยู่ ข้างนอกล่ะครับทำไมมันไม่ถึงมันไม่เข้ามาข้างในหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถูกต้องไหมครับผมคิดว่าหินก้อนนั้นอ่ะอาจจะเป็นการจัดวางมากกว่าครับและก็อีกหนึ่งอย่างนะครับคุณผู้หญิงคุณบอกว่าคุณกำลังอาบน้ำอยู่ใช่ไหมครับแต่ผมลองไปสอบถามลูกของคุณแล้วแล้วก็จากที่ผมไปสังเกตมาคุณแค่เปิดเสียงน้ำเท่านั้นครับหรือไม่ก็เปิดน้ำเฉยๆไม่ได้อาบเพราะ น้ำของคุณเนี่ยมันกำลังเหมาะที่กำลังจะอาบน้ำแต่น้ำของคุณไม่ได้อาบเพราะน้ำเนี่ยมันไม่ได้ลดเลยครับไม่ได้ลดไม่ได้ล้นมันพอดีเกินไปใช่ถูกต้องไหมครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างตอนนี้ผมกำลังหาขยะนายไปหารอบแถวบ้านให้ดูหน่อยตอนนี้เราขาดแค่อาวุธตอนนี้ผมขาดแค่อาวุธครับ
ได้ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อ่าครับผม
สามีฉันเจอนี่
เจออะไรนายเจอที่ไหน
นี่ ฉันเจอบนหลังคา
บนหลังคาบ้านสินะครับ อ๋อมีดนี้โอเคก็มีดนี้เป็นมีดของการทำครัวสินะครับทำไมโจรถ้าเป็นโจรจริงทำไมโจรถึงใช้มีดทำครัวล่ะครับทำไมเขาไม่เอามีดของตัวเองมาทำไมถึงเป็นมีดทำครัวมีดหั่นผักล่ะครับคุณผู้หญิงฮะคุณจะยอมรับไหมครับว่าคุณเป็นคนฆ่าสามีของตัวเองหรือผมไปตรวจลายนิ้วมือดีครับเพราะว่าลายนิ้วมือก็ไม่ได้ลบนะครับเพราะว่าคุณน่าจะทะเลาะกับสามีมาแน่นอนเลยครับถูกต้องไหมครับคุณผู้หญิง
นายหมายความว่าไง
พวกนายนี่นะเก่งจังเลยนะใช่ ฉันทะเลาะกับสามีมา มันเอาตังค์ไปกินเหล้าหมดเลยอะแล้วมันก็ทำร้ายร่างกายลูกฉันด้วยอะใครจะทนน่ะ
โอเคเอาเป็นว่าเรื่องส่วนตัวผมจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับคุณตำรวจก็ฝากดำเนินคดีด้วยนะครับผมเขายอมรับเรียบร้อยแล้ว
อ๋อขอบคุณมากเลยครับคุณนักสืบ
ขอบคุณครับนี่ครับมีด ไปเถอะเคียะ
นายรู้ได้ไงวะ
ฉันแค่นี้ฉันก็เสร็จแล้วล่ะ
อุ้ย
เอ้าโถเอ้ยฉันอ่ะนะก็เป็นนักสืบยังไงล่ะ
ฉันก็เป็นนักสืบทางไม่ใครไม่ได้เลย
ก็นายก็เจอมีดไงงั้นก็ถือว่าช่วยฉันแล้ว
โอ้ยช่วยจริงกว่านาย
โอเคเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่ากฎข้อที่4พวกนายเดินทางไปที่โบสถ์ใกล้ๆแถวนี้เหมือนกล่องบริจาคเงินจะหายไปฉันบอกไว้ก่อนนะช่วงนี้มีฆาตกรต่อเนื่องออกมาจากคุกแต่ฉันคิดว่าพวกนายคงไม่บังเอิญไปเจอมันหรอกถ้านายเจอมันก็จับให้ได้ล่ะเพื่อจะได้โบนัสโอเคงั้นเราไปกันดีกว่า
ไป
ถึงยังเนี่ย
เมื่อไหร่ฉันจำได้ว่าแถวนี้นะ
ฉันเริ่มง่วงแล้วนะ เดี๋ยวนะขยะตรงนี้มีกล่องอะไรด้วยอ่ะฉันเอาไปได้ไหมเผื่อมีเงิน
เฮ้ยนายเป็นนักสืบไปคิดโจรที่ไหนเลย
มีอะไรเนี่ย มีผงดินปืนมีแอมุมเอาไปทำไมวะเนี่ยไปเร็วไหนน้ำดิ
น่าจะไปทางซ้ายนี่นะ
ซ้ายเหรอซ้ายก็ซ้ายอ่ะแล้วไงต่อเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นใครอ่ะ
เยี่ย อ๋อตรงนี้มีตำรวจให้ข้าเล่นด้วยแฮะมานี่หน่อยมา
เฮ้ยเคลียร์
เฮ้ย
ฆาตกรต่อเนื่อง เอ้ย
เฮ้ย
ทำไงดีวะเอาไฟแช็กมาหน่อยไฟแช็กมา
มัน เอาไปทำอะไรวะมาดิมาดิมาดิ
ไม่รู้ ลอยหน่อยลอยฉันหน่อย
มาดิมาดิมาดิ
โถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ยระวังนะเคีย
ไอ้ ก่อนเหรอมันทำไมฆาตกรตัวเล็กจังเลย
เล็กบ้านนายดิตัวโคตรใหญ่เลยเอาไงดีวะ
โอ้ตัวแม่งโคตรหนักโอ้จะผลักมันไม่ได้
จะชนะไหมดีวะใช้กำลังไม่ได้ด้วยฉันรู้แล้ว
เฮ้ยจะคานหลบ
โอเคเอานี่มาเอานี่มานี่มาเขียนนายรอแป๊บนึง
ไง นี่จะคานหลบจะคานหลบอยู่นี่
โอเคเอานี่มาเอานี่มาโอเคใช้เสียนอ๋อรีบทำก่อนเป็นหนึ่งฉันแค่ฉันกำลังทำระเบิดอยู่เรียบร้อยเอางี้เดี๋ยวนายล่อมาล่อมาหาฉัน
ฉันล่อ จุก เอาได้อยู่นี่
ล่อมาล่อมาล่อมาโอเค1 2 3ฮึบโอเค
เรียบร้อยติดกับดัก
จุดไฟแช็กเรียบร้อยรอเลย
บ๊ายบาย
ระเบิด เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเคฮะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเกือบไปแล้วนะดีนะว่าฉันใช้สมองฉันทันเนี่ยเคฮะ
เดี๋ยวนะเขาบอกให้เราจับไปไหมเหรอ
เออนั่นดิไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็จัดการเรียบร้อยแล้วไงอย่างน้อยอะนะโอเคไปกันต่อเถอะ
ไปข้างหน้านี่แหละ
โอ้ ยดีนะว่าฉันคิดทันฉันทำระเบิดระเบิดแบบระเบิดใช้ชั่วคราวเป็นอะเกือบไปแล้วนะ
นายมันฉลาดจริงๆเลยว่ะ
ปกติ ที่นี่สินะโบสถ์โอเคฉันอ่านกฎข้อต่อไปก่อนกฎข้อต่อไปเขาบอกว่าถ้าพวกนายถึงโบสถ์แล้วก็ลองไปคุยเรื่องราวกับหลวงพ่อเพราะหาเบาะแสหรือข้อมูลมาถ้าจับตัวได้ด้วยฉันจะลองเก็บไปคิดเรื่องพวกนายมาเป็นลูกน้องฉันฉันจะให้เงินอย่างงามเลยล่ะเขาว่างั้นเนี่ยมา
โอเค
สวัสดีครับหลวงพ่อ
โอ้หวัดดีลูกๆ
เด็กครับ
สวัสดีครับ ได้แจ้งความไปแล้วหรือเปล่าครับว่าเงินบริจาคหาย
โอ้หลวงพ่อได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วล่ะนะก็ทำเรื่องให้เร็วๆนะแล้วก็รีบออกไปได้แล้วนะหลวงพ่อจะทำการสวดมนต์นะ
ได้ครับผมไม่รบกวนนายหรอกครับผมขอหาเบาะแสแป๊บเดียวอ๋อหลวงพ่อครับแล้วกล้องวงจรปิดนี้ใช้งานไม่ได้เหรอครับเนี่ย
โอเคครับ
โอ้มันเก่าแล้วล่ะลูกนะก็เลยใช้งานไม่ได้นานแล้วล่ะนะลูกนะ
ใช้งานไม่ได้นานแล้วสินะโอเค พอเข้าใจได้อยู่ครับ แล้วมีคนอื่นนอกจากหลวงพ่ออีกไหมครับในโบสถ์เนี่ย
โอ้มันก็มีนะแต่ว่าเขากลับบ้านกันไปหมดแล้วล่ะนะมันกลับบ้านกันเขาก็กลับบ้านกันไปหมดแล้วนะพวกคนที่มาโบสถ์นะแบบเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออะไรเงี้ย
อย่างนี้นี่ครับ
อืม
แล้วกล่องเงินหายไปนานได้ยังครับ
โอ้หลวงพ่อคิดว่าประมาณ1 ถึง 2 ชั่วโมงก่อนนะ
อ๋อ1 ถึง 2 ชั่วโมงก่อนแสดงว่าน่าจะมีโจรถูกต้องไหมครับหลวงพ่อ
โอ้ใช่หลวงพ่อว่ามันจะมีการงัดแงะนะ
อืม
โอเคครับนายตรวจทุกประตูให้หน่อย
ได้
โอเคครับหลวงพ่อ
โอ้กลับไปได้แล้วมั้งหลวงพ่อจะสวดมนต์แล้วนะ
ได้ครับได้ครับทุกประตูใช้งานได้ปกติใช่ไหมถูกไหมต้องไหมครับ
ต้องใช้ได้ปกตินะ
ปกติโอเค ใช้รู้ตัวคนร้ายแล้วแค่นี้ก็ง่ายแล้วนะ
โอ้รู้ตัวอะไรกันอย่ามาโม้น่ะ
อะไรวะ
โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าไทม์ไลน์ให้แล้วกันนะครับหลวงพ่อโอเคไทม์ไลน์นะครับคนร้ายอ่ะก็คือหลวงพ่อครับ
โอ้
ฮะ
แปลกๆนะหลวงพ่อจะเป็นคนร้ายได้ยังไงเดี๋ยวลูกๆนะหลวงพ่อนี่เป็นหลวงพ่อเลยนะจะขโมยเงินตัวเองทำไม
ใช่นายพูดอะไรเนี่ย เขาเป็นคนแจ้งความมาเขาจะเป็นโจรได้ไงเนี่ยมั่วเนี่ย
โอเคนายก็คิดอย่างนั้นสินะเอาล่ะหลวงพ่อครับไม่ต้องทำหน้าซีดนะครับหลวงพ่อบอกว่ากล้องวงจรปิดพังถูกต้องไหมครับแล้วเคียนายลองดูทุกกล้องสิว่าทำไมกล้องวงจรปิด
อืม
ถึงหันหัวหน้าไปทางอื่นล่ะทำไมไม่หันลงมาสังเกตไหมครับทุกอันเลย
เออว่ะ
หันหน้าหนีหมดเลยก็คือหลวงพ่อเขาเป็นคนบังคับกล้องวงจรปิดนั่นเองแล้วก็ขโมยเงินบริจาคแล้วก็ทำแกล้งว่ามันพังถูกต้องไหม
เนาะ
หลวงพ่อจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
อ๋ออย่าลืมนะครับหลวงพ่อโบสถ์ที่นี่หลวงพ่อเป็นคนคุมทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับคือโบสถ์เนี่ยนะปกติแล้วฉันเห็นทุกโบสถ์อะทุกโบสถ์นะเขาจะให้ลูกศิษย์หรือคนที่มาแบบสวดมนต์อะไรเงี้ยกลับตอนเย็นถูกต้องไหมครับ
ใช่
แล้วหลวงพ่อบอกว่ามันหายไปเมื่อ 1-2 ชั่วโมงก่อนแล้วนายดูดิตอนนี้มันกี่โมงแล้วครับมันดึกค่ำแล้วใครจะมาโบสถ์ได้นอกจากโจรถูกต้องไหมและทีนี้โจรไม่มีการงัดแงะกันเกิดขึ้นเลยถูกต้องไหมครับคุณหลวงพ่อหลวงพ่อนั่นแหละครับคือคนร้ายเรื่องง่ายๆเลยครับหลวงพ่อจะเอาเงินไปทำไมครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้หลวงพ่อจะไปทำอย่างนั้นทำไมแล้วถ้าหลวงพ่อเป็นโจรจริงหลวงพ่อจะแจ้งความทำไม
นี่คือหนึ่งคำถามที่นายสงสัยใช่ไหม
ใช่
ถ้าหลวงพ่อคือโบสถ์นะเวลาเขาจะเอาเงินบริจาคอ่ะเขาต้องเอาเงินไปทำบุญต่อหรืออะไรต่อถูกต้องไหมไม่ก็เข้าวัดเข้าโบสถ์อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ถ้ามีคนในโบสถ์คนอื่นมาเห็นว่าเงินบริจาคหายสงสัยหลวงพ่อเป็นคนแรกเพราะหลวงพ่อทั้งหลับทั้งนอนอยู่ในนี้ทั้งสวดมนต์ถูกต้องไหมและทีนี้ถ้าสมมติคนอื่นเขาสงสัยหลวงพ่อปุ๊บหลวงพ่อเป็นคนผิดแต่ถ้าหลวงพ่อบอกว่าเอ้าฉันไม่ผิดนะฉันไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วฉันดำเนินคดีแล้วเขากำลังตามหาตัวโจรอยู่หลวงพ่อพ้นคดีหลวงพ่อพ้นความน่าสงสัยจากคนอื่นในโบสถ์ถูกต้องไหม
อืม ใช่ เออว่ะ
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อนั่นแหละครับคือคนร้ายคุณพ่อจะให้ผมแจ้งความหรือผมเผาหลวงพ่อดีครับให้เลือกเลย
โอ้ยโอ้ยจับหลวงพ่อเลยนะจับหลวงพ่อเลย
โอเคฮะนายโทรหาผู้กองเลย
ได้
โอเคครับหลวงพ่องั้นไว้เจอกันที่ศาลนะครับหรือไม่ก็ในคุกนะครับหลวงพ่อขอบคุณครับโทรยัง
เรียบร้อย
ไปกันเถอะแล้วกล่องเงินบริจาคล่ะเราจะหาไม่เจอเลยโอเคนั้นเดี๋ยวผมขอหาเงินบริจาคก่อนแล้วกันนะครับอยู่ไหนนะดูจากการคาดเดาแล้ว โอเคไปเลยนะโอเค
เหมือนรอยเท้าเลย
ฉันรู้แล้วว่าเงินบริจาคอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่นี่เองน่าสังเกตไหมว่าแถวเนี้ยมันเป็นดอกไม้อะปลูกดอกป๊อปปี้ขึ้นมาเห็นปะเต็มหมดเลยนี่แต่ดอกเนี้ยไม่มีดอกแดนดีไลออนอยู่อันเดียวนะเห็นปะ
เออว่ะมันเป็นสัญลักษณ์เหรอ
นี่ไงกล่องบริจาคใช่มันคือสัญลักษณ์กันนี่ไงกันบอกว่าตัวเองลืมไงว่าเอาดอกไม้ไปอยู่ไหนโอเค
โอ้ อืม
เงินอยู่ที่นี่หมดโอเคนั้นเราเดี๋ยวเราไว้ตรงเนี้ยให้ตำรวจเขามาดูแล้วกัน
โอเค
โอเคหลวงพ่อครับนั้นผมไปก่อนเกาะ
โอ้ย
หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อ
โอเคหลวงพ่อเสียชีวิตแล้วเขาน่าจะฆ่าตัวตาย
โอ้โหหนีคดีงี้เลยเหรอ
ใช่โอเคงั้น ฉันว่านะเราวางกล่องบริจาคไว้ตรงที่หลวงพ่อกันดีกว่าแล้วก็ให้ตำรวจเข้ามาเช็ครอยนิ้วมือเปิดตัวหน่อย โอเคหลวงพ่อครับนั้นผมสองคนขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับไปกันเถอะ
โอเคไป
จบคดีอีกหนึ่งคดี ยังอ่ะฉันง่วงฉันหิวแล้วนะ
อืมเนี่ยทางซ้ายนี่ไงนี่ไง
อุ้ยบ้านรวยนี่บ้านโมเดิร์นนี่รวยน่าดูเลยนะเดี๋ยวนะ
เออบ้านรวยมากเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวฉันมีอะไรมาถามนั่นหน่อยนั่นเข้าได้เลยไหม
ได้ เอาได้เลย
ขออนุญาตนะครับ
อืม
โอเคฉันลองถามหน่อยดิว่าประวัติบ้านหลังนี้ก็คือมีกี่คนนะ ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ที่บ้านหลังนี้มีทั้งหมด5 คนนะตามที่หัวหน้ารายงานมามีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกคนพี่ลูกคนกลางและลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็กก็คือ
ลูก ลูก
อืม
ลูกคนพี่ได้หายไปเมื่อ5-6 ปีก่อนแล้วก็หลังจากนั้น3-4 ปีให้หลังครอบครัวนี้ได้หายหมดเลยหายสาบสูญหมดเลยฉันก็ยังสงสัยอยู่ว่า
ก็คือเขาน่าจะหายไปเมื่อประมาณไม่กี่ปีก่อนถูกต้องไหม
ใช่
ก็จากที่เขามาเขียนบอกว่าสืบคดีนี้เป็นปีๆกว่าแล้วฉันไม่ได้พวกนายสืบได้หรอกแค่พวกนายลองไปทำคดีนี้ดูก็คือคนในบ้านหายตัวกันไปหมดใช่ไหม
อืม ใช่
ตาม step เดิมเลยนะฉันดูจากลองมองทั่วๆบ้านแล้วไม่มีการงัดแงะอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วแถมบ้านยังดูใหม่อยู่ด้วยอย่างนี้นี่เองใหม่จนแบบว่าเหมือนยังรู้อยู่เลยว่ามีคนอยู่อ่ะดูจากคุกกี้ที่แบบไม่ขึ้นราหรืออะไรเลยนะ
เออ อืม เออว่ะมันยังกินได้นี่หว่า
คุกกี้นี้ยังไม่ขึ้นราแฮะ
ต้นไม้ก็จะมีเหมือนกันในการรับการรดน้ำ
อ่ะนายลงมาเป็นเพื่อนฉันหน่อยเอ้ยเดี๋ยวนะฉันขอตรวจเช็คดูแป๊บนึงนะ โอเคอย่างนี้นี่เอง
เอาล่ะ
ไม่ฉันแค่ตรวจเช็คเฉย
เราเจอแล้วบ้างเนี่ย
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นห้องของเด็กอันนี้น่าจะเป็นห้องของลูกๆแน่เลยฉันเดานะ
อืม
อันนี้จะเป็นห้องของพ่อแม่ ใช่ฉันว่างั้นนายตามฉันมานี่หน่อย
ว่าไงในเจอแล้วเหรอ
ฉันคิดว่าฉันอาจจะไม่ได้เจอคนร้ายนะแต่คิดว่าฉันอาจจะใส่ไขเรื่องข้องใส่ของบ้านหลังนี้ได้นะ
เฮ้ยแต่เขาทำกันมาปีกว่าเลยนะนายเพิ่งเข้าทำงานมาแล้วนายจะสืบได้เลยเหรอ
ไม่ฉันแค่สงสัยว่าทำไมบ้านหลังนี้เป็นบ้าน modern ควรใช้แบบตะเกียงที่ฉันถือนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบคนรวยนะแต่นายเห็นไหมว่าเขาใช้คบเพลิงในการจุดแต่มันเป็นคบเพลิงไม่ใช่คบเพลิงธรรมดามันเป็นคบเพลิงที่อยู่ได้ไปหลายปีเลยล่ะคบเพลิงแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออ มันคือ เฮ้ย
มันเป็นสวิตช์นี่
เฮ้ย ดูว่า
ไม่แน่ใจแฮะกดยังกดแล้วใช่ไหม
ฉันใช้กดฝั่งนี้ให้
กดเลย
เอ้ยใช่จริงด้วย
ใช่มันคือสวิตช์ ใช่มันคือสวิตช์จริงด้วย
เฮ้ยเพราะว่ามันต้องมีอันอื่นอีกเหรอเรามาดู
นายคิดว่าบนนั้นใช่สวิตช์ไหมน่ะหรือไฟไหมน่ะ
ฉันว่าอาจจะเป็นแค่ไฟธรรมดานะ
ไฟธรรมดาน่าใช่โอเคเหลือตรงนี้อันนึงไปนะฉันจุดตรงนี้อัน ฮึบ อ้าวอันนี้ไฟนี่หว่า อันนี้ไม่ใช่นี่ไฟนี่ไฟ แสดงว่าเหลือเนี่ยสุดท้ายแล้วฮึบ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ประตูลับเหรอโอ้โอ
อะไรอะ
อ๋อมีคนตายด้วยล่ะ
เฮ้ย
มีทั้งหมด4ศพ
เอ้ยสี่พอดีเลยอ่ะ
ศพนี้คนเล็กคนกลาง อันนี้จะเป็นพ่ออันนี้แล้วก็แม่
โอ้จะเป็นกระดูกโอ้
โอเคฉันไขคดีนี้เรียบร้อยแล้ว
นายขายยังไงวะ
ก็คือฟังนะฉันว่าคดีเรื่องพี่ชายหายตัวไปที่นายได้อ่านนะฉันว่ามันคือข่าวเฉยๆเว้ยคือที่นี่รู้สึกว่าพี่ชายจะเป็นเด็กพิเศษหรือว่าเด็กเขาเรียกเด็กอะออทิสติก
เอ้า เด็กอ้อ
ทีนี้ตระกูลเนี้ยค่อนข้างดังเลยล่ะที่ฉันเคยสืบมาเหมือนกันตระกูลนี้ค่อนข้างดังมากเขาเลยตั้งข่าวว่าพี่ชายหายตัวไปเพื่อที่ตระกูลเนี้ยจะได้ไม่เสียชื่อเสียงนะเข้าใจไหม
อ๋อฉันเข้าใจละ
พี่ชายคนโตสุดใช่ก็เลย4คนนั้นน่ะในครอบครัวต้องแอบตัวพี่ชายตัวเองไว้ก่อนเพราะนายสังเกต ในบ้านไหมโต๊ะเตียงนอน ครบ5ทุกอันไม่มีอันไหนหายไปก็คือบ้านหลังเนี้ย อยู่กันครบทุกคน5คนแต่ว่าศพเหลือ4ถูกต้องไหม
แต่ ใช่
ฉันเดาได้แล้วล่ะทฤษฎีฉันน่าจะไม่ผิดพี่ชายคนโตน่าจะฆ่าคนในครอบครัวหมด
งั้น งั้นเราไปบอกหัวหน้าไหม
ใช่เราควรแจ้งตำรวจกันดีกว่าไป
ว้าฉันจะฆ่าพวกนาย
เฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วเฮ้ยเจ้าหนีเร็วนี่แหละ
เฮ้ย นี่ก่อนนี่ก่อนไป
พี่ชายคนโตไป
เฮ้ยเฮ้ยไปไป
ไปดิหลบดิหลบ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 ไปหลบไปหลบไปเฮ้ย
ฝนมาตกอยู่
มาไม่ได้สินะ
มาไม่ได้หรอก
โอเคฮะไปแจ้งความกัน
ไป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 
ไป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  โอ้ยไขคดียันเช้าเลยเคฮะ
โอ้ยเหนื่อยง่วงมากเลยอะ
กฎข้อที่ 7เอาล่ะกลับบ้านได้แล้วฉันจะพิจารณาเรื่องรับเข้าทำงานและถาวรกับเรื่องเงินวันนี้แล้วกันนะไปเดี๋ยวฉันไปนอนที่ทำงานหน่อยแล้วกันนะวันนี้
เออไป
อ๋อยินดีต้อนรับครับผม
ง่วงมากเลยวะ
เดี๋ยวผมค่อยลงมากินนะครับข้าวอ่ะ
ใช่
หิวมากเลยเอาล่ะ เอาเฮ้ย ที่ทำงานหาย
เอ้า เอ้า
ใครมาปิดที่ทำงานเราวะหรือว่าจะเป็นเจ้านาย
สำนักงานเราอะ
CEO ของเราโถ่เอ้ยนี่ตกลงเราจะรับเข้าทำงานไหมเนี่ย
เอ้า เอาอะไรอะยังไม่ได้คำตอบเลยเงินก็ยังไม่ได้
โอ้ยนั่นดิ ไปช่างมาเถอะกินข้าวเดี๋ยวโอเคไปแล้วค่อยกลับบ้านเรานอนก็ได้
เออ
ผมมาเป็นข้าว กะเพรากุ้งครับ
ฉันกะเพราไก่ไข่ดาวเลย
กะเพราไก่ไข่ดาวกะเพรากุ้งไข่เจียวครับ
ได้เลยครับรอแป๊บนึงนะครับ
โอเคฮะเฮ้ยแล้วตกลง CEO เราเจ้านายของเราคือใครกันแน่วะเนี่ยเก่งกว่าพวกเราอีกนะหายตัวไปเนี่ยฉันจะลองตามสืบดูแล้วกัน นี่คือคำถามก่อนจบคลิปทุกคนคิดว่าเจ้านายของพวกเราเนี่ยคือใครในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์คลิปนี้เขาหนึ่งไลค์มาดูกันเลยทุกคนคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายครับผม